พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ถ้าคิดถึงเมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก เปาโลจำเป็นต้องกล่าวถึงเรื่องราวของตนเอง เพื่อยืนยันถึงการทำงานของท่านที่ไม่ได้ด้อยกว่าผู้ประกาศคนอื่นๆ ที่เหมือนว่ากำลังจะหลอกลวงคริสตชนชาวโครินธ์อยู่ เพราะท่านปรารถนาที่จะไม่ให้คริสตชนต้องถูกหลอก กลุ่มคนเหล่านั้นพยายามที่จะโอ้อวดตนเองเพื่อให้ดูน่าเชื่อถือ เปาโลจึงตัดสินใจทำเช่นเดียวกัน และมั่นใจว่าสิ่งที่พวกเขาทำนั้น ไม่สามารถเทียบได้กับสิ่งที่ท่านได้ทำเลย ไม่ว่าจะเป็นความเป็นชาวยิว หรือการเป็นผู้รับใช้ของพระคริสต์เจ้า ที่ท่านได้ทุ่มเทด้วยชีวิต และสามารถพิสูจน์ได้ด้วยความจริงที่ประจักษ์แก่ทุกคน สิ่งที่เปาโลต้องเผชิญในการรับใช้และการอุทิศนั้น จึงไม่มีใครสามารถเทียบได้ ทุกสิ่งเป็นไปเพื่อประโยชน์ของพระคริสต์เจ้า และเพื่อการประกาศข่าวดีอย่างไม่ลดละให้คนได้รับรู้ เปาโลผ่านอะไรมามากมายกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นงานหนัก การถูกจองจำ การถูกเฆี่ยนตี จนถึงกับการเผชิญหน้ากับความตาย ความยากลำบาก ความทุกข์ทรมานและอันตรายต่างๆ ทั้งหมดนี้หนักกว่าคนอื่นๆมากมาย ซึ่งเปาโลยอมรับทุกสิ่ง เพราะท่านเป็นห่วงความเป็นอยู่ของคริสตชน ความจริงแล้วเปาโลไม่ต้องการที่จะโอ้อวดเลย เพราะท่านมีความตั้งใจและมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งต่างๆถวายแด่พระเจ้า ด้วยสำนึกในความรักที่พระเยซูเจ้าทรงมีต่อมนุษย์ นอกจากนี้ท่านยังสำนึกถึงความอ่อนแอของท่าน และระลึกเสมอว่า หากไม่มีพระเจ้าแล้ว ท่านไม่สามารถทำสิ่งใดได้เลย แต่เมื่อสถานการณ์เป็นเช่นนี้ ท่านจึงจำเป็นต้องพูด คริสตชนต้องมองเรื่องนี้ให้ลึกซึ้ง เราจะอ้างถึงความดีของเราได้ ก็เมื่อเราได้เสียสละอย่างมากที่สุด และพร้อมที่จะเผชิญกับความลำบากอย่างที่สุด เพื่อเห็นแก่พระเยซูเจ้า และผู้ที่หิวกระหายที่จะได้รับข่าวดีเท่านั้น หากวันนี้เรายังไม่ได้ทำอะไรมากเท่านี้ ก็จงรีบทำก่อนที่จะหมดเวลา วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เราสามารถมองเห็นว่า เรานั้นจะทำอะไรเพื่อพระคริสต์เจ้าได้อีกบ้าง
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ และชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อพระรับสิ่งเหล่านั้น นั้นชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด